ครับ วันนี้เราก็จะ มาแนะนำการปลูกทุเรียน ครับ การปลูก เราก็จะเตรียมหลุมไว้ก่อนนะครับ เตรียมหลุม เตรียมดิน แล้วก็จะมีแกลบ มีปุ๋ย ซีแล้วก็ นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำแกลบ หนึ่งกำมือนะครับ ใส่ไปที่ก้นหลุมเพื่อผสมกับดิน ดินสี่ส่วนหรือห้าส่วนก็ครับ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยขี้ไส้เดือนไป นิดนึงนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะครับ แค่ หางช้อน หางช้อนแกงเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ย นี่ก็ปุ๋ยเราจะใช้สูตรยี่สิบเจ็ด
ยี่ห้า ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ยี่ห้ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดเนาะ
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
แล้ว แล้วก็จะใส่กับสักหางซ้อนนะครับ
นิดเดียวพอ
นิดเดียว
อืม
แล้วก็คลุกเคล้าดินนะครับ คลุกเคล้ากับดิน เพื่อรองรองก้นหลุม ก้นหลุมเขานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แกบจะทำให้ดินเรา ไม่เหนียว
ล้วน
ทำให้ร่วน ซุยเวลาเรา รดน้ำรดอะไรน้ำก็จะซึมได้ง่าย
ครับ
ไม่นองก้นหลุมครับ จะลองก้นหลุมของเรา เสร็จแล้วเราก็จะนำทุเรียนลงปลูกนะครับ มันโตหน่อยแล้วฉีกเลย ครับหลังจากเราฉีกแล้วเราก็ จะมาหาดูว่าเขามีรากขด มีไหมครับ ถ้ามีรากขดเราก็ตัด รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ
อ๋อ อย่างนี้ถือว่าไม่มี
ไม่มี
อ๋อครับ
ตัดสักหน่อยให้ให้ให้
อันนี้ อันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อนะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ตะขาบ
แล้วก็
อ๋อ ตะขาบ
ตะขาบ
เออตะขาบวิ่งข้าง
อ่า
รากขดเขาจะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
เออ
กำลังปรุงนะ
อ่า
เออตัดสักหน่อยเร่งให้ให้เขาแตกใหม่ เออ โอเคถือว่า
รากตะขาบนี้เราไม่ต้องตัดก็ได้
เออใช่
อ๋อครับ
เพื่อให้เขาหากิน
หากินผิวดินเนาะ
แล้วเราก็วางได้เลยนะครับ
เออ
บางทีเราก็จะเปิดหน้านิดนิดนึง
อ๋อ
เปิดหน้าให้รากข้างบนเขาได้ออก หากินนะครับ
ครับ
เพราะเขาจะมีรากข้างบนด้วย ครับ หลังจากนั้นเราก็ นำดินครับดินที่เราขูดนี่ กบ
ใส่แกบด้วยเนาะ
ครับ กบรอบๆแต่เราไม่ใส่เยอะนะครับ
เออ อย่า
อ่า
ฟางหมักฟางอะไรผสมลงไปได้
ได้หมดครับ
เออเนี่ย ผสมลงไปได้
เราจะ
หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อห้า
ใส่ดินเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่พอเสมอกับ
อืม
ต้นของเขาที่เรานำออกจากถุงนะครับ
ครับ
ครับ หลังจากนั้นถ้าเรามีแกบมีฟางมีอะไรเราก็กบ กบหน้าดินนะครับ
โดยโดยเฉพาะรอบๆนี้ต้องต้อง
ครับ โรยด้วย แกบ
เอ่อต้องต้องกบ ให้รากตะขาบวิ่งขึ้นมา
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
หลังจากเราให้น้ำได้ถ้าดินเราลดเราก็เสริมเลยได้
ครับ
เสริมดิน
โอ้ปลูกง่าย
ใช่
ครับ
ที่ เอาเอาแกบใส่
ครับ
ให้ดูให้เห็น
แล้วเราก็ตามด้วยการเอาแกบโรยรอบๆต้นนะครับ
เออ รอบ
รอบๆต้น
เหมือนล้อรถยนต์เนาะ
ครับ เป็นทำเป็นวงครับ
อืมให้รากตะขาบวิ่ง
ครับ
ให้ให้ดินผิวดินชื้นอยู่ตลอดเวลา
ให้ดินเขา เก็บความชื้น ล่อให้หลากลากเข้ามา หาเก็บ ถ้าดินเรามีความชื้นรากเขาก็จะออกมาหากินได้ไกลนะครับ
ครับ อืม
ใส่มากไปก็จะร้อน
ครับ เราไม่ใส่ใกล้โคนมันนะ
อืม
ออก
ใส่ปุ๋ยสักนิดหนึ่งเนาะ
มาสักสองคืบ
พอเร่งต้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใส่
โอเค
ไปแล้วครับ
หลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือ
คือขั้นตอน
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
เออเอา ผสม แกะผสมเลยเชิด เอา อาร์ ดี มาแกะเลย เออ โอเค ใส่สักหนึ่งซีซี
ครับต่อน้ำห้าลิตร ลดโคนต้นนะครับหลังปลูก นิดนึงหนึ่งซีซีนะครับ ครับแล้วเราก็ลดที่โคนต้นครับ
ถ้าดินแฉะมากก็ วันสองวันลดครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ หรือว่าเราก็ผสมฉีดใบด้วยทุกวันได้ ยิ่งดีครับฉีดตอนเช้าหรือตอนเย็น ครับ
อ๋อนี่คือ
ขั้นตอนปลูกครั้งแรก
การลองปลูกทุเรียน
ครับ
อ่า
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับ
อ่า
โดยใช้ อาร์ ดี ลด
ต่อไปเราก็จะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่น ทุกวันวันละครั้ง หรือว่าสามวันครั้ง
ครับ
ครับ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำหนึ่งซีซี ต่อน้ำห้าลิตร หรือว่าถังเป้เรา
อืม ถังเป้ ยี่สิบลิตรต่อ
ยี่สิบลิตรต่อห้าซีซีครับ
ห้าซีซีอ๋อครับ
ฉีดพ่นเดิน ฉีดพ่น
ครับถังเป้
ครับ ครับ
ยี่สิบลิตรต่อห้าซีซีต่อ อาร์ ดี ห้าซีซี
ครับ
ครับผม
เดินฉีดพ่นฉีดได้ทุกอย่างครับ ไม้ผลไม้ประดับไม้ดอก จะทำให้งามแล้วออกดอก ไม้ผลก็จะทำให้มีลูกดก
ครับ
ครับ
รายงานจากสวน
อ๋ออันนี้คือ
อะไรนะ
จาก นารับแรงอำเภอทองแสนขัน
ส่วน
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม
ชื่อ
ชื่อนราธิพงศ์พรหมโต
เป็นสวน
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น มี่ครับ
ผ่านไปผ่านมาแถวนานับแรงนี่อยู่ข้างทางนะครับ
ครับ
สังเกตเห็นได้ง่ายๆว่าเป็นสวน สวน
อ่า
หลายๆอย่างนะครับ ปลูกหลายอย่าง
ครับปลูกหลายอย่างแวะชมได้ครับ
อืมชมได้
อ่า
เพราะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวต้นมามา
กับ ดูแล
มาดูตรงนี้นิดนึงเนี่ย ถ้าถ้า ถ้าอย่างเงี้ย กิ่งตัดกิ่งตั้งแต่เล็กก็ดีนะเออเพื่อเพื่อให้ไป
อ๋อ
ไปแรงด้านข้าง
อืม
เออ แรงด้านข้างกิ่งกิ่งไม่ดีกิ่งแย่งกันอะไรเงี้ย เออ เราก็ตัดบ้างเออ
อ่า
เขาจะได้แรงเออนะแล้วก็ต้นอื่นก็เหมือนกัน
อ่ะ ตัวนี้
ก็อาจจะมี อยากให้กิ่ง อุดมสมบูรณ์นะ ด้าน ยอดยอดนี้เราก็ตัด
อ๋อ
แต่เราก็เลือก เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งแทน
ครับ
เราเลือกกิ่งนี้เนาะ
อืม
อ่า ก็สูตรของเขาก็คือเดี๋ยวเล็กๆเนี่ยเราก็ตัดบ้าง อ่าไม่ใช่ไม่ตัดเลยนะครับ
อ๋อ
ตัด ตัดตรงนี้ กิ่งกิ่งนี้ก็จะ แตกดีนะครับ
ครับ
อ่า กิ่งกิ่งซ้อนๆกันเนี่ย อ่า อันนี้เราก็เลี้ยงไว้ก่อน รอให้เขา พุ่งออกด้านข้างถ้าเราไม่ตัดเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ได้กระตุ้นนะครับ
ครับ
เหมือนกัน เดินตัดให้หมดเลยนะถ้าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยวิ่ง
อ๋อ
เนี่ย อ่าแล้วก็ด้าน ด้านนี้เราก็เลือกไว้กิ่งหนึ่งแทนตรงเนี้ย
ครับ
อ่าแทนแทนกิ่งนี้อ่า เราสังเกตว่ากิ่งไหนไม่ไม่ค่อยงามหรืออะไรเงี้ย เขาไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
เราต้องตัด
ครับ
เพราะว่าธรรมชาติเขาก็บ่งบอกกิ่งซ้อนๆกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
กิ่งตั้ง เป็นมุม สี่สิบห้า องศาเนี่ย นอกจากทุเรียนแล้ว ยังมี
อินทผลัม
อินทผลัมนี่ต้องตัด เรา เรามาสังเกตว่า เดินไปไหนเนี่ยจะเห็นต้นอินทผลัมแบบถูกตัดใบด้านล่างอ่ะ ขึ้นไป นะ
ครับ
เป็นกระโจมเลย ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะไม่ค่อยโต เราสังเกตว่าเอ๊ะ เพราะอะไรใบล่างมัน ไม่ค่อยแข็งแรงธรรมชาติก็จะบอกอย่างนั้น
อ๋อ
บอกบอกเราปุ๊บ เราก็เอามีดตัดเลย นะเนี่ย นี้ ยกตัวอย่างเฉยๆ
อ่าครับ อ่า
เออเนี่ย กิ่งนี้ก็ตัด โน้มลง
อ่าลงลง
เออ อ่ะ ต้นตัดดิ กิ่งล่างอ่ะ เออ เออนั่นแหละกิ่งนี้ด้วย เนี่ย กิ่งนี้ด้วยตัด นี่แหละครับ ก็จะโตเร็วถ้าไม่ตัดโตช้า
อ๋อ
นะครับ ต้องมีการตัดแต่งพืช ทุกชนิดนะครับรอบเลยครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ หัวใจเขาอยู่ ด้าน ด้านบนนะครับ นี่หัวใจเขาอยู่ประมาณนี้อินทผลัม หัวใจเขาอยู่ตรง ใจกลาง ถ้าเราตัดด้านข้าง กิ่งก็จะ อันนี้ตัด
อืม
นี่ด้วย เนี่ยเราสังเกตไอ้ความเหลืองของของใบอ่ะ ถ้าถ้าเหลืองแล้วเขาไม่เลี้ยงแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมเขาเหลืองนี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อครับ
คลอโรฟิลตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเขาไม่เลี้ยงแล้ว
เอ๊ะแล้วต้นต้นแบบนี้เขาแตกหน่อหรือว่า
เออหน่อใหม่
หน่อใหม่
สามารถแยกได้นะ
อ๋อสามารถเอาไปปลูกใหม่ได้เนาะครับ
แยก แยกต้นได้เลย
ครับ
แยกออกไปปลูก
ใช่ใช่แพงนะ
อ่า อ่า
พันธุ์มันแพงอินทผลัม
อ่า
เนี่ย ตัดทุกต้นเลยว่างๆนะ
อ๋อครับครับ
เออโอเค
อ่าโอเค
ครับ เดี๋ยว กล้องก็ พืชอื่นก็คงไม่มีปัญหามั้ง
ครับ เพราะพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
เออ
เจ็ดวันครั้ง
มะม่วง ไม่ได้เปลี่ยนตาเหรอ ไม่ได้เปลี่ยนพันธุ์เนาะ พืชอื่นก็โอเค
ก็โอเคกำลัง
อันนั้นตัดเนี่ยกิ่งแห้ง น่าจะ ขาดน้ำ แมลงกัด ฝรั่งนี้ก็ต้อง อมีการ ตัดแต่งนิดนึง ไม่ให้ ไม่ให้กิ่งมันซ้อนกัน อ่า ถ้ากิ่งซ้อนกันแล้วก็ตัด อืม เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราไม่ตัดเขาจะ กิ่ง กิ่งเขาจะ เอ่อไม่ค่อยออก มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แต่แต่วิธีการที่ ทำให้ได้ผลผลิตที่ดี ก็ต้องโน้มโน้มลงมา
อืม
กิ่งเนี่ยเขาจะแตก ตาหนึ่งเขาจะแตกสองสองกิ่ง
อืม
ขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใช้อะไรโน้มลงไป
อืม
นิดนึง
อันนี้กำลังกำลังติดลูก
ยางยางยืดก็ได้เนี่ยโน้มโน้มลงไปอย่างเงี้ย
ครับ
พอพอโน้มแล้วก็ก็ตัดยอด เนี่ยอย่างเงี้ย พอโน้มลงไปปุ๊บก็ตัดยอดอ่า
อ๋อ
อันนี้ถ้าเราจะห่อแล้วก็ไว้ลูกเดียว ใช่ไหมอันนี้เขาเป็นกระโจม
อ่า
มาอย่างเงี้ย สูงชะลูดเงี้ยเราก็เก็บยาก นะ ถ้าเราโน้มลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
เขาก็พืชมันก็จะ ออกมาหลายต้น ลูกก็จะเยอะขึ้น ต้องต้องมัดโน้มลงไปให้หมดเลย โน้มแล้วก็ตัดตัดอย่างเงี้ย
ตัดยอดนะ
เออตัดตัดยอดทำให้ลูกใหญ่
อืม
เนี่ยถ้าถ้าถ้ากิ่งมีเยอะเนี่ยเราก็รูดใบ เพื่อให้เร่งเร่งให้ ตาดอก ออกมา อย่างเงี้ย เราก็ตัดยอด ตัดยอดแล้วก็โน้ม ใบที่เสียเนี่ยเราก็รูดทิ้ง เพราะว่าเขาทำงานไม่ได้แล้ว
อืม
พอทำทำงานไม่แล้วได้ปุ๊บเนี่ย ก็เป็นภาระ ถ้าเรารูดทิ้งก็ไม่เป็นภาระ เอออย่างเงี้ยนะ ตัดยอดสำคัญ ทำให้ กิ่งแตกออกมา ฝรั่งก็จะดก เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อ่า
พอพอกิ่งเอ็นปุ๊บเนี่ย
ยอดจะ
ยอดออกมา
อ่า
เราตัดยอดเลย เราอยากให้กิ่งตาม ตรงนี้ออกมาอ่า ประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างอื่นก็ รอ จะใช้ยางยืดก็ได้ ใช้ยางยืด
โน้มโน้มกิ่ง
ใช่ เวลา ลมจะได้มีการยืดหยุ่น ลมพัดแรงๆโอเค เดี๋ยวเข้าไปถ่ายเอ่อ นั่นเขาเรียกอะไร ชิม ด้านล่างนี่คงไม่เอาไว้อะ เอาไว้ก็ไม่ลูกไม่ใหญ่
อืม
ประมาณนี้ต้น เอ็นแบบนี้นะ
ครับ
หา ยางยืดเอ่อยางในจักรยานก็ได้อะไรก็ได้ดึง มัดไว้
อืม
เวลาลมพัดเด้ง จะได้ไม่หัก เออจะได้ฝรั่งที่ดี หลังจากนั้นก็ห่อเนาะ
ครับ
ห่อลูกประมาณสักเกินเกิน
ประมาณนี่นี่ห่อได้เลยขนาดรุ่นนี้
เออ
อ๋อขนาดนี้ห่อได้เลยเหรออ๋อ
ห่อได้แล้วครับ
เกินเกินเหรียญห้าวิธีห่อก็ เราก็เอาไว้ลูกเดียว แล้วก็เด็ดตรงนี้ออก อ่าจุกตรงเนี้ย
อ๋อ
เด็ด บางคนก็ใช้แปรง ขัดเลย
อ๋อ
อ่าแล้วก็ห่อด้วย ถุงพลาสติกนะ
ครับ
แล้วก็เอากระดาษ กันแดดอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเค
ครับ
ไปชม คนชิมอาหาร อ่า